สวัสดีครับ วันนี้หนุ่มเซอร์ Channel มา พบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการใช้งานระบบไฟควบคู่กับปุ่ม Start Stop Engine นะครับ เป็นของรถยนต์ Mazda 2 นะครับ ว่าอุปกรณ์ ที่ทำงานในขณะที่เรากดปุ่ม Start Stop Engine นะครับ มันมีอยู่ 3 ระดับ ซึ่ง แต่ละระดับนั้นนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรจะทำงานบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความรู้ที่นำมา เล่าสู่กันฟังนะครับ แต่รถแต่ละรุ่นก็จะต่างกันออกไปเนาะ อันนี้ผมขอยกตัวอย่างในกรณีรถของ Mazda 2 นะครับ ยังไงก็มาติดตามรับชมกันเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง หนุ่มเซอร์ Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันเลยครับ Start Stop Engine นะครับ มันจะมีการ กดใช้งานอยู่ 3 step ด้วยกันนะครับ โอเค step แรกนะครับ กดปุ่ม Start Stop Engine นะครับ โดยที่ไม่เหยียบเบรกนะครับเท้าผมไม่ได้อยู่ที่เบรกนะครับ กด 1 ครั้งนะครับ กด 1 ครั้ง โอเค ไฟสีส้มนะครับ ติดที่ปุ่ม หน้าจอ Display นะครับ หน้าจอ Display ก็ทำงาน โอเค ระบบไฟ อย่างอื่น ยังไม่ได้ทำงานเต็มระบบนะครับ ก็จะมีแค่ ตัว power outlet นะครับ power outlet ทำงานนะครับ สามารถชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องเสียงนะครับ
กล่าวมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง
เครื่องเสียง
โดยมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคใต้ตอนบนขอให้ประชาชน
เครื่องเสียงใช้งานได้นะครับ ระบบไฟ ไฟ มีไฟฉุกเฉิน ไฟฉุกเฉินนะครับ ใช้งานได้ทุกกรณีนะครับ แม้ว่าจะดับเครื่องยนต์อยู่ก็กดแล้วติดเหมือนกัน แล้วก็ไฟขอทางนะครับ ไฟขอทางจะอยู่ตรงนี้นะครับ ผลักก้านนะครับ ผลักก้านเข้าหาตัว ฟึบ ไฟขอทางติดนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นเนาะครับ เพราะว่าแสงสว่างนอกตัวรถตอนนี้ค่อนข้างมาก แต่ เมื่อผมกดใช้งานนะครับติดตอบสนองนะครับ ส่วนระบบไฟอื่นๆ ไม่ตอบสนองต่อการใช้งานนะครับ อันนี้ เน้นการใช้งานแค่เพียง ต้องการ ชาร์จโทรศัพท์มือถือฟังเพลงนะครับ โดยที่ไม่ได้เปิดแอร์เปิดแอร์ไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องเปิด ประตูอาจจะฝั่งคนขับหรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งเพื่อระบายอากาศนะครับ แต่ถ้าเป็น step ที่ 2 เมื่อกี้เรากดไป 1 ครั้งแล้วเนาะ step ที่ 2 นะครับ กดปุ่ม Start Stop Engine อีก 1 ครั้งโดยไม่ต้องเหยียบเบรกเหมือนกันนะครับ กดอีก 1 ครั้ง โอเค ตอนนี้ระบบไฟนะครับ ทำงาน เกือบเต็มรูปแบบแล้วนะครับโอเคไฟที่ทำงานก็คือ มีระบบที่เพิ่มมาเป็นระบบปรับอากาศครับโอเค นี่ครับระบบปรับอากาศติดแล้วนะครับโอเคผมจะเปิดแอร์นะครับ ตอนนี้ระบบปรับอากาศทำงานแล้วนะครับ แอร์เย็นสบายโอเค ระบบที่เพิ่มมานะครับ แล้วก็ ระบบไฟต่างๆนะครับไฟแสดงสถานะของอุปกรณ์ที่ติดตั้งอยู่ภายในรถก็จะแสดงสถานะอุปกรณ์นั้นๆนะครับไฟ stop นะครับ ไฟระบบน้ำหล่อเย็น ระบบของพวงมาลัย power นะครับ ไฟเครื่องยนต์นะครับ ไฟเบรกมือ แล้วก็ นี่ครับตัวส้มๆตรงนี้นะครับ ไฟแสดงสถานะของแบตเตอรี่นะครับ ก็จะโชว์ให้เห็นว่าระบบไฟ ต่างๆก็ทำงานได้ปกตินะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวทำงานนะครับ แต่ถ้าเป็น step แรกที่เรากดปุ่มครั้งแรกนะครับ อันนั้นทำงานเฉพาะไฟฉุกเฉินนะครับไฟเลี้ยว ไม่สามารถกดใช้งานได้นะครับ เปิดไฟเลี้ยวไม่ติดนะครับแต่ถ้าเป็น step ที่2ที่เรากดปุ่ม Start Stop Engine ครั้งที่2เนี่ยระบบไฟเลี้ยว ทำงานนะครับเราควบคุมได้ อันนี้คือ step ที่2นะครับ ส่วน step ที่3ก็จะเป็น step ในการที่จะใช้งานเครื่องยนต์นะครับ ก็เหมือนการสตาร์ทรถปกติเลยครับคราวนี้เราก็ เหยียบเบรกนะครับเหยียบเบรกแล้วก็ ทีนี้ ระบบ ก็จะทำงานเต็มรูปแบบนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างระบบไฟฟ้าทุกอย่างในรถยนต์ ก็จะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น ระบบไฟ แล้วก็เป็นวิธีการใช้งาน ทางเลือกเพื่อให้เหมาะสมกับ อุปกรณ์ที่เราอยากจะใช้งานนะครับ หรือว่าตามความจำเป็นที่เราอยากใช้เราไม่อยาก เปิดระบบเต็มรูปแบบเราก็ใช้เฉพาะบาง ระบบก็ได้นะครับเลือกเปิดใช้งานตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำเบื้องต้นนะครับ แต่ก็เอาที่ เพื่อนๆนะครับ สะดวกได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า รถจะพังนะครับ มันเป็น step ของ การใช้งานซึ่งโรงงานตั้งค่ามาให้ตามนี้อยู่แล้วนะครับ ขึ้นอยู่ที่ว่าผู้ใช้งานก็มาเรียนรู้เพิ่มเติม ให้มีความชำนาญมากขึ้นนะครับ